ก็วันนี้นะครับ ผมจะมาลองลูกราคา สองร้อยสี่สิบ หลอดละ สองร้อยสี่สิบ นะครับ ซื้อมาจาก ดีแคทลอน ครับ เนี่ยเป็นหลอดสีเขียวนะครับ เพราะว่าพวก ไอ เอส แอล พวกเนี้ยจะราคาแพงกว่าเยอะ ราคา ราคาก็ ประมาณ เจ็ดร้อย บาทนะครับ เจ็ดร้อย ต้นๆ ถึง เจ็ดร้อย ต้นๆ นั่นแหละ ประมาณนี้นะครับสำหรับ ไอ เอส แอล Silver ที่เรานิยมใช้กันใช่ไหมครับ ทีนี้ผม ไปซื้อ ดีแคทลอน เขาขายแค่ สองร้อยสี่สิบ แต่ผมแกะเอามาดูก็พบว่าลูกมันจะเป็นอย่างนี้ครับ เห็นไหมครับ มันต่างกับ มันต่างกับ ลูกของ ไอ เอส แอล Silver อย่างนี้ครับ เดี๋ยวผมขอเอาลูก ไอ เอส แอล มาดูก่อนนะ นี่ เดี๋ยวลูกใหม่ เนี่ยฮะ ก็คือมันจะต่างกันอย่างนี้ สังเกตดูนะครับ เราจะเห็นว่า ลูก นี่สีเขียว เห็นไหมสีเขียวไหมครับ นี้ สีเขียวเข้มหรือสีดำเนี่ย ของ ไอ เอส แอล คืออยู่ทางซ้ายมือนี้นะครับ ลักษณะของขน ของขนห่าน อันนี้คือทำจากขนห่านถูกไหมครับ จะเต็มขนนะครับ เห็นไหมครับ เต็มเต็มเลย ส่วนของ ดีแคทลอน เนี่ย จะเหมือนกับ เขาน่าจะเอาเศษมาทำหรือว่ายังไงผมไม่แน่ใจนะ คือไม่เต็มเห็นไหมครับ เดี๋ยวแหว่งอยู่แค่ครึ่งเดียว ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าการตีจะเป็นยังไงนะครับ ว่า วิถีจะเป็นยังไง อ่ะเดี๋ยวผมลองเสิร์ฟให้ดูก่อนแล้วกัน เอาของ ดีแคทลอน เสิร์ฟดูก่อนนะครับ เสิร์ฟแบบบ้านๆเลยนะครับ นี่ไม่เกี่ยวลูกนะ ตีผิด <laughs> อ่ะ สำหรับผมว่าโอเคนะ หนักหน่อยค่ะ ที่คือ ไอ เอส แอล ความรู้สึกของผมอะ ความรู้สึกของผมอะผมรู้สึกว่า ยังไม่รู้สึกถึงความแตกต่างนะครับลองเสิร์ฟใหม่ ลอง ไอ เอส แอล ดูนะครับ อันนี้คือผมตีไม่ค่อยเก่งอ่ะ พูดง่ายๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวจะลองตี เดี๋ยวจะลองให้เขามาตีโต้ดูนะครับ ว่า เป็นยังไง ถ่ายให้เห็น ใช่ใช่ เดี๋ยวจะ ครับเดี๋ยวจะลองใช้ลูก ของดีแคทลอนตีดูนะครับ อันนี้ดีแคทลอนหรือเปล่าเดี๋ยวดูกัน ไม่ใช่เอ้ยอันนี้ดีแคทลอนเออใช่อันนี้ดีแคทลอนนะครับ อ่าลูกอื่นขอเอาขึ้นหมดเลยครับขอขอมาขึ้น ไม่ใช่ ลองใช้ลูกดีแคทลอนตีโต้ธรรมดาธรรมดาดูก่อนนะครับ ผมถือว่าตีสนุกครับผมชอบเลยแหละครับ ลองเก็บลูกดูนะครับว่าเก็บได้แบบ เก็บไม่ได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองดูใหม่ ต้องใส่นิดนึง ที่มีลูกสะบัด คือมันจะสะบัดสะบัด ทิศทางแปลกๆนิดนึง เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนลูกดูนะครับ อันนี้ก็ดีแคทลอนนะครับ หลอดละสองร้อยสี่สิบนะครับหารสิบสอง สิบสอง สอง หลอดละสองร้อยสี่สิบเอาคิดง่ายๆเลยครับ ลูกละเท่าไหร่ครับ ลูกละยี่สิบบาทนะครับอันนี้ ลูก อาร์ เอส แอล เทียบให้ดูนะครับ อาร์ เอส แอล Silver หลอดละประมาณเจ็ดร้อยนะครับ ตกลูกละ ตกลูกละเอ่อสิบสอง สิบสองสี่ สองห้าหกสิบสิบสองหกประมาณลูกประมาณเกือบหกสิบบาทประมาณหกสิบบาทนะครับ โอ้ดีเยอะ ดีเยอะครับ ใช่ โอ้โหมันดีครับตีได้ คือความจริงตีไม่ดี คือ ผม ผมขอตีอีกนิดนึงนะ อ่ะลองดูอ่ะ แล้วเดี๋ยวใช้ดีแคทลอนนะครับ นี่นะครับดีแคทลอนเอาคุณบอก speed ไปครับ ดีแคทลอนเนี่ย speed เจ็ดสิบเจ็ดนะครับ ผมจำได้เพราะคนขายบอกว่า speed อยู่ที่เจ็ดสิบเจ็ดแต่ อาร์ เอส แอล นี่ speed ผมจำได้ว่าเจ็ดสิบหกนะครับ เดี๋ยวลองใช้ของดีแคทลอนหลอดเขียวนี่อีกทีนึงนะครับ ว่าจะเป็นยังไง นะครับนิดนึงนะครับจูนนะครับ ลูกตบนะครับ อ่าเดี๋ยวให้ลูกตบบ้างกัน มาดูลูกตบนะครับ ตบตบหน่อยครับ เดี๋ยวดูการเก็บลูกนะครับ นะครับ ทำได้ครับเดี๋ยวดูลูกตบนะครับว่าของดีแคทลอนตบเป็นยังไงนะครับ โอ้ยโอ้โห ก็ถือว่า ตกมาถึงนะครับ นี่แหละครับ ใครอยากผมว่าตีได้ข้อสรุป เลยครับตีได้ไหม ถือว่าตีได้ครับดีแคทลอนก็ประหยัดเงินไป ประมาณสามเท่าถูกไหมครับเพราะว่า ลูกอะ ลูก ไอ เอส แอล อ่ะหกสิบดีแคทลอนลูกละยี่สิบบาท ประหยัดประมาณ สี่สิบบาทนะครับ แต่ว่าเราต้องลองตีทั้งเกมดูก่อนว่าลูกมันจะเสียง่ายเสียยากยังไงตรงนี้ต้องเอาไปคิดด้วยนะครับก็ เดี๋ยวผมจะตีแบตต่อแล้วครับงั้นขอบคุณมากครับที่ชมครับสวัสดีครับ